เอารีบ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 เอาเร็ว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 รีบสวมรีบสวม เอาแล้วรีบสวมเลยเอานะครับหมวกกันน็อกเต็มใบแล้วนะครับนะพร้อมที่จะปฏิบัติงานหน้าที่นะครับ ตำรวจจราจรสน.หลักสองนะครับจัดการนะครับคนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับเรียบร้อยบอกแล้วไงนะครับแดดร้อน นี่นะครับ บอกแล้วนะครับ ไปเชิญเข้าป้อมนะครับนะ นี่ครับแยกเดอะมอลล์บางแคครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม 2568 เวลา 16:19 น.ครับ นี่ นะครับท่านผู้ชม หมวกกันน็อกไม่สวมใส่นี่โดนแน่ๆครับนะยิ่งเป็นวันหยุดแบบนี้ เอาอีกแล้วมาแล้วครับทุกคน เป็นยังไงเอายังไงเอา เจออะไรอีก นี่ครับบอกแล้วไง โอ้โหนะครับนะเก็บทุกเม็ด เก็บทุกรายละเอียดนะครับ มาในแยกนี้นะครับบอกแล้ว นี่ เป็นยังไง ถ้ามาฝั่งธนนะครับยิ่งเป็นถนนเพชรเกษมถนนกาญจนาเนี่ยเพื่อจะมานะครับ มาเที่ยวในย่านนี้นะครับบอกเลย จะว่ากล่าวอีกไหมเมื่อกี้นี้ว่ากล่าวไปแล้วนะครับนะไปจับเสร็จเข้าป้อมนะครับตาม step ตาม step ตาม step นี่ครับ ไป ป้อมนี้ครับตู้ยามสน.หลักสองครับ เรียงคิวกันเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ บอกแล้วไง นะครับอย่าลืมครับมาในจุดนี้แยกนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ พวกเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ของดีบางแค จริงๆคนบางแคไม่ค่อยโดนกันนะครับแต่เป็น พี่น้องที่มาเที่ยวนะครับ ต่างถิ่นมาในแยกนี้แล้วก็แท็กซี่อย่าไปจอดมั่วๆนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับฝากถึงแท็กซี่ด้วยแท็กซี่ไทยแลนด์ ที่ไปจอดนะครับ บริเวณตรง ทางลงนะครับเดอะมอลล์บางแคนี่นะครับเห็นไหมท่านผู้ชมตรงนี้ โดนล็อกล้อครับไปหนึ่งลาย ตอนนี้ไม่รู้ว่าปลดหรือยัง ปลดไปแล้วนะครับนะจุดนี้ก็จอดไม่ได้นะครับที่ต่อคิวกันตรงนี้ วันดีคืนดีนะครับตำรวจก็จะออกมาล็อกล้อนะครับนะ ไปแล้วนะครับนะ คันที่ล็อกล้อไปแล้ว การจราจรวันนี้นะครับวันศุกร์ก็ พอได้อยู่ไม่ติดเด้อพอได้ใช้ได้ติดเฉพาะแบบไฟแดง